ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้คงต้องจับตาปัจจัยที่จะส่งผลกระทบกับลักษณะอากาศทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเพราะว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศไทยครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงช่วงของวันที่ 18 มิถุนายนนี้นะครับแล้วก็จะกระทบกับสภาพอากาศนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่อย่างเช่นกรุงเทพมหานครนะครับที่เผชิญกับน้ำท่วมขังรอการระบายอยู่ณเวลานี้นะครับปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนนั้นนะครับนั่นก็คือมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมบริเวณของพื้นที่อ่าวไทยรวมถึงประเทศไทยทางด้านฝั่งตะวันตกอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะมีกำลังอ่อนครับแต่ยังคงพัดนำความชื้นและพาฝนมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยได้อย่างต่อเนื่องครับนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นด้วยอีกปัจจัยหนึ่งนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ตรงบริเวณของทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะมาพัดปกคลุมบริเวณของพื้นที่ประเทศเวียดนามครับก็จะส่งผลกับลักษณะอากาศของประเทศไทยทำให้ประเทศไทยทางด้านฝั่งตะวันออกรวมถึงบริเวณของพื้นที่ทางภาคอีสานมีฝนตกเพิ่มเช่นเดียวกันนะครับตั้งแต่คืนวันนี้พื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคอีสานภาคตะวันออกรวมถึงทางด้านภาคกลางรวมถึงทางด้านภาคใต้นะครับที่สำคัญกับภาคใต้นั้นจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของคลื่นลมนะครับที่จะสูง 2-3 เมตรขึ้นไปในฝั่งอันดามันครับส่วนพื้นที่บริเวณอ่าวไทยนั้นคลื่นสูง 2-3 เมตรเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องครับในขณะที่สภาพอากาศในกรุงเทพมหานครนะครับยังคงต้องจับตาครับเพราะว่าฝนที่จะตกในกรุงเทพมหานครก็ยังคงมีโอกาสที่จะตกได้อยู่นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงค่ำของวันนี้ครับทำให้ในพื้นที่บริเวณของลาดพร้าวบางเขนที่เกิดน้ำท่วมขังรอการระบายยังคงต้องจับตาสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดครับเพราะหากไปเปรียบเทียบดูแล้วปริมาณน้ำที่สะสมอยู่ในบริเวณของทั้งหมู่บ้านรามอินทราตรงบริเวณของการเคหะนะครับและบริเวณของในเขตบางเขนเขตลาดพร้าวหมู่บ้านทองสถิตนะครับที่อยู่บริเวณของซอยรามอินทรา 34/20 นะครับณเวลานี้เผชิญกับสถานการณ์น้ำที่ท่วมขังนะครับทำให้ในพื้นที่ยังคงรอระบายน้ำนะครับและก็ระบายน้ำได้เพียงวันละ 10 เซนติเมตรนะครับขณะที่น้ำที่ท่วมในชุมชนเคหะรามอินทราบางจุดนั้นยังสูงกว่า 50 เซนติเมตรนะครับส่วนในพื้นที่ลาดพร้าวนะครับหมู่บ้านทองสถิตย่านรามอินทรายังมีน้ำรอการระบายครับปริมาณน้ำนั้นมากกว่า 80 เซนติเมตรนะครับหากฝนไม่ตก 2-3 วันนี้คาดว่าจะระบายน้ำได้หมดขณะที่กรุงเทพมหานครจะรื้อสิ่งก่อสร้างที่ขวางการระบายน้ำนะครับและก็จะระบายน้ำจากคลองโคกขามไปยังคลองลาดพร้าวเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆแต่ปัจจัยฝนนั้นก็มีส่วนสำคัญนะครับที่จะชี้ชะตาอนาคตการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครแล้วก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้คนกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะในเขตลาดพร้าวและเขตบางเขนครับจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ มาดูสภาพอากาศที่จะต้องจับตานั่นก็คือมีความเป็นไปได้ครับที่โอกาสที่ฝนนั้นจะมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่กรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วนะครับและในช่วงของค่ำวันนี้ยังคงต้องจับตากลุ่มฝนระดับปานกลางถึงกลุ่มฝนหนักที่จะเคลื่อนเข้ามาทางด้านฝั่งตะวันตกครับทิศทางของมันก็จะเคลื่อนมาจากราชบุรีนครปฐมนะครับแล้วก็จะมาปกคลุมบริเวณของกรุงเทพทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับรวมถึงฝนอีกกลุ่มหนึ่งที่จะมาจากพื้นที่บริเวณของฝั่งตะวันออกจากอ่าวไทยและจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีนะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดฝนตกบริเวณของหนองจอกและบริเวณของคลองสามวามีโอกาสที่จะพัดพาเข้ามาบริเวณของในเขตลาดพร้าวเขตบางเขนได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เองจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ต้องเฝ้าระวังฝนที่จะตกลงมาและซ้ำเติมกับวิกฤตน้ำท่วมขังที่อยู่ในพื้นที่ของลาดพร้าวและบางเขนครับปิดท้ายกันที่สภาพอากาศรายภาคใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางเฝ้าระวังเป็นพิเศษภาคอีสานมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่หนองคายบึงกาฬอุดรธานีจังหวัดชัยภูมิและขอนแก่นมีฝนตกนะครับส่วนในพื้นที่ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นครนายกชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรภาคกลางมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรครับและปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตรครับ และทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ